ดีเจเพชรจ้าปล่อยโฮประกาศข่าวร้าย เจอความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงตระกูล ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อดีเจเพชรจ้าประกาศข่าวร้าย เจอความสูญเสียครั้งใหญ่ของชีวิตลูกผู้ชาย หลังคุณแม่หรืออาม่าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ได้เสียชีวิตลงแล้ว หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับดีเจเพชรจ้า ซึ่งเป็นทั้งดีเจประจำคลื่นวิทยุ เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hit รวมถึงเป็นพิธีกรในรายการบันเทิงจำนวนมาก นอกจากนี้หนึ่งในผลงานสร้างชื่อของเขา คือการเป็นผู้ให้เสียงพากย์เป็นพ่อมดในภาพยนตร์เรื่องเช็ค และก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อเช้าของวันนี้ ดีเจเพชรจ้าประกาศข่าวร้าย เจอความสูญเสียครั้งใหญ่ของชีวิตลูกผู้ชาย หลังคุณแม่หรืออาม่าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ได้เสียชีวิตลงแล้ว โดยดีเจเพชรจ้านั้นได้โพสต์รูปภาพขาวดำอาม่า พร้อมระบุข้อความว่า อาร์ ไอ พี My Super Mom อยากพิมพ์ข้อความสักล้านตัว แต่แค่กดแป้นก็น้ำตาไหลไม่หยุด รักแม่มากๆนะ ชาติหน้า ชาติหน้าชาติไหน ก็ขอเกิดเป็นลูกแม่เหมือนเดิมนะ ขอบคุณที่เป็นเสียงหัวเราะให้ลูกตลอดเวลา หลับให้สบายนะแม่ รักอาม่าพี่เพชรจ้า ท่ามกลางพี่น้องในวงการบันเทิงและชาวเน็ตที่ติดตามอาม่าต่างเข้ามาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก